สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำแบตสำรองกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็เป็นยี่ห้อเดิมนะฮะ เป็น Orsen นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีรหัสว่า อ่า อี สี่สิบห้า นะครับ รุ่นนี้นะ อี สี่สิบห้า นะครับ ก็ Orsen อี สี่สิบห้า นะครับ เป็นแบตเตอรี่สำรองนะ ความจุ สองหมื่น มิลลิแอมป์ที่มี output กำลังไฟสูงที่สุดของอ่าตัว Orsen ตอนนี้นะครับ ก็คือ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณที่ ยี่สิบ วัตต์ ยี่สิบสอง วัตต์ อะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ output จะมากถึง สี่สิบห้า วัตต์เลยนะ ก็จะรองรับโทรศัพท์หลายๆรุ่นนะครับ ที่ต้องการกำลังไฟสูงๆในช่อง output นะฮะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ กล่องเป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็น Orsen แบบเดิมนะ แบบนี้นะครับ ด้านข้างก็ Orsen eloop นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสเปคที่กล่องนะครับ power bank สองหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ มีจอ แอล อี ดี นะครับ แสดงผลเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะ แล้วก็ output มากถึง สี่สิบห้า วัตต์นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เขาเขียนบอกไว้นะครับ two way quick charge นะครับ ตัวที่ผมได้มาเป็นสีดำนะ กล่องก็เรียบๆแบบนี้ไม่มีอะไรนะครับ อ่า มาดูที่ตัวแบตกัน เอาอุปกรณ์ในกล่องก่อนนะฮะ อุปกรณ์ในกล่องก็มีตัวแบตนะครับ มีสายชาร์จแบบอ่า Type C to Type C นะครับ หนึ่งเส้นนะครับ ก็สายคุณภาพดีนะ เป็นสายถักๆมานะครับ แล้วก็อ่าคู่มือหนึ่งอัน นี่นะครับ แล้วก็ถุงใส่แบตเตอรี่นะครับ อีกอันหนึ่งมีสกรีนเหมือนเดิมนะฮะ โอเค มาดูที่ตัวแบตเตอรี่กัน แบตเตอรี่ก็จะคล้ายๆพวกตระกูล อี สามสิบเจ็ด นะฮะ อี ดับเบิลยู สามสิบ สามสิบเจ็ด หรืออะไรเนี่ยนะฮะ คือ คือจะเป็นดีไซน์นี้นะครับ เป็นดีไซน์แบบที่ผิวตรงนี้มันจะเหมือนเป็นผ้าๆนะครับ เหมือนกางเกงยีนเลยนะครับ สองด้านนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นสเปคต่างๆนะครับ ตัวนี้มีมอกแล้วนะฮะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะสกรีนนะครับ สองหมื่น นะครับ เป็นความจุ แล้วก็รายละเอียดต่างๆของตัวแบตเตอรี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรฐานที่เขาเขียนไว้นะครับ มีมอกสกรีนเพิ่มมาด้านล่างก็เป็นวันที่ผลิตเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ เอ็ม เอฟ จี date นะฮะ แล้วก็ด้านนี้ก็มีสวิตช์ activate ตัวมันหนึ่งปุ่มนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เขียน Orsen eloop แบบนี้นะครับ ด้านบนก็มีช่องชาร์จอยู่ สาม ช่องนะครับมี output หนึ่ง ช่องเป็น ยู เอส บี เอ นะครับ output ยู เอส บี เอ สอง ช่องนะครับ หนึ่ง สอง ตัวนี้ก็จะไม่มี micro ยู เอส บี แล้วนะ จะไม่เหมือนบางรุ่นอาจจะมี micro อยู่ข้างๆนะฮะ ตัวนี้ไม่มีแล้วนะครับ ก็คืออสามารถใช้ช่องชาร์จออกนะครับ เนี่ยเขาจะเขียนว่า out สอง ช่องนะครับ เป็นช่อง ยู เอส บี เอ สอง ช่องนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องสำหรับ in out นะครับ เป็น ยู เอส บี ซี นะครับ ยู เอส บี ซี นี่ก็จ่ายไฟสูงสุดที่ สี่สิบห้า วัตต์ คือที่ช่องนี้นะครับหมายตัว ยู เอส บี ซี เนี่ยจะเป็นทั้งเข้าออกนะครับ คือ คือจะชาร์จตัวมันนะครับ ก็ ใช้ช่องนี้เหมือนกันนะครับ ชาร์จตัวแบตเตอรี่ก็ใช้ช่องนี้นะครับ แล้วก็ จะชาร์จ อุปกรณ์อื่นที่เราสมมติว่าเราจะใช้สาย ยู เอส บี เอ นะครับ เราก็ใช้ สอง ช่องนี้ชาร์จได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่ากันออกมีปุ่มนะครับ เวลาเรากดปุ่มไฟมันจะติดอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ คือจอเนี่ยเขาจะซ่อนไว้อยู่ใต้ใต้ตัวตัวเคสนี่เลยนะครับ แบบนี้ นะครับ นี่แบตเตอรี่มี หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกครั้งที่เรากดมันจะขึ้นอย่างนี้ นี่นะครับ มาดูสเปคกันนะครับ สเปคเขาบอกว่า ช่อง Input นะครับ Type C นะครับ ก็ตัวนี้สามารถชาร์จกลับไปที่ตัวมันแบบ Quick Charge ได้ด้วยนะ สมมติว่าอะแดปเตอร์ที่เราใช้มันแรงพอนะครับ ตัวนี้ก็ Input Type C นะครับ ชาร์จได้ที่ ห้า โวลต์นะครับ สาม แอมป์ เก้า โวลต์ สาม แอมป์ สิบสอง โวลต์ สาม แอมป์ นะครับ อย่างแรงเลยนะครับ สิบห้า โวลต์ สาม แอมป์ ยี่สิบ โวลต์ สองจุดสองห้า แอมป์ คืออันเนี้ย คือ Input ตัวมันเนี่ย สมมุติว่าอะแดปเตอร์ที่เราใช้เป็น หกสิบ วัตต์หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถนำมาใช้ชาร์จตัวมันได้นะครับ ก็จะแบตจะเต็มเร็วนะ เพราะว่าความจุมันตั้ง สองหมื่น นะครับ ไม่งั้นถ้าใช้อะแดปเตอร์แบบเดิมเนี่ย กว่าจะชาร์จเต็มก็ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็จะถือว่าเร็วขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เพราะว่าสามารถ Input ได้สูงสุดสมมติอะแดปเตอร์แรงๆเนี่ย ชาร์จได้ถึง อ่า ยี่สิบ โวลต์ สองจุดสองห้า แอมป์เลยนะครับ ส่วน Output Type C นะครับ ก็เช่นกัน ตัวช่อง Type C นะฮะ ช่องนี้นะ ช่องนี้นะครับ ลองไปเทียบค่าดูนะ ก่อนจะใช้จะได้รู้นะครับ ว่าสเปคที่อุปกรณ์เราใช้คือเท่าไหร่นะครับ สำหรับ Output Type C ตัวนี้นะครับ ก็ ห้า โวลต์ สาม แอมป์ นะครับ Max นะครับ เก้า โวลต์ สาม แอมป์ Max นะครับ สิบสอง โวลต์ สาม แอมป์ Max สิบห้า โวลต์ สาม แอมป์ Max นะครับ ยี่สิบ โวลต์ นะครับ สองจุดสองห้า แอมป์ นะครับ ก็คือ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับ เอา ยี่สิบ คูณ สองจุดสองห้า นะ ได้ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ก็แรงที่สุดคือช่องนี้เลยนะครับ ยี่สิบ โวลต์ สองจุดสองห้า แอมป์ นะครับ เท่ากับว่าตัวแบตตัวนี้สำหรับ Socket Type C นะครับ Input และ Output เนี่ยนะครับ ก็คือชาร์จเข้าและชาร์จออกเนี่ย ได้กำลังไฟเท่ากันเลยนะครับ สมมุติว่าเราจะไปชาร์จอุปกรณ์ที่ต้องการกำลังไฟสูงๆเนี่ย เราก็ใช้ช่องนี้นะ ได้มากสุด สี่สิบห้า วัตต์นะครับ เช่นเดียวกันนะ กลับกันนะครับ เวลาเราจะชาร์จตัวแบตเตอรี่เองนะฮะ ถ้าเรามีอะแดปเตอร์แรงๆ เราก็สามารถ เสียบชาร์จที่ช่องนี้ได้ด้วยอะแดปเตอร์แรงๆนะครับ ก็จะสามารถ Input ได้ถึง สี่สิบห้า วัตต์เหมือนกัน เท่ากับว่าเป็น two way เลยนะครับ ทั้ง Input ทั้ง Output นะครับ ได้ สี่สิบห้า วัตต์ทั้งคู่ ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่มี Input ค่อนข้างเร็วเลยนะ แล้วก็สำหรับช่อง ยู เอส บี เอ นะครับ ยู เอส บี หนึ่ง สอง จ่ายไฟเท่ากันนะครับ ก็คือ ห้า โวลต์นะครับ สี่ แอมป์นะครับ เก้า โวลต์ สาม แอมป์ สิบสอง โวลต์ สาม แอมป์นะครับ ตัวช่อง ยู เอส บี เอ นี่ก็จ่ายไฟแรงนะฮะ เพราะว่า สิบสอง โวลต์ สาม แอมป์ นี่ก็ สามสิบหก วัตต์นะครับ ถ้าจ่าย ถ้าใช้ได้ถึงนะ อุปกรณ์อะไรก็ตามนะครับ ที่ สามารถใช้ได้ถึงตัว สิบสอง โวลต์ สาม แอมป์ นะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องมันรองรับระบบนี้นะ ก็สามารถได้สูงสุดถึง สามสิบหก เอ่อ วัตต์เลยนะครับ ก็มาคร่าวๆเนาะช่องนี้นะครับรองรับ Input และ Output ได้มากถึง สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ส่วน สอง ช่องนี้อ่า Max จะอยู่ที่ สามสิบหก วัตต์นะครับ ทั้งอยู่ทั้งตัว ยู เอส บี A ก็ถือว่าเป็น ยู เอส บี A ที่เร็วมากนะสำหรับหลายๆรุ่นที่ยังใช้ช่อง ยู เอส บี A แล้วก็ไป Type C อยู่นะครับ ก็ตัวนี้รองรับกำลังไฟได้สูงถึง สามสิบหก วัตต์เลยนะครับ ประมาณนี้สำหรับแบตเตอรี่สำรองตัวนี้ทีนี้เรามาลองชาร์จดูกันผมมีสาย Type C to Lightning เส้นหนึ่งนะครับ ก็ เหมือนปกตินะครับ แบตสำรองเวลาเราเสียบเสียบถ้าเป็นสาย Type C นะพอเสียบปุ๊บมันจะติดขึ้นมาเลยปุ๊บเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะแล้วเราก็สามารถนำไปเสียบชาร์จอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ได้เลย แบบนี้ นี่นะครับก็แค่นี้เองนะครับ เวลาเสียบชาร์จนะก็สะดวกดีนะเป็นสาย Type C เส้นเดียวไปเลย นะครับ แบบนี้เดี๋ยวนี้ก็อาจจะไม่ต้องพกหลายหัวแล้ว แต่ว่าสายแบบเก่าก็ยังสามารถใช้ได้นะ ในกรณีที่ เรามีอุปกรณ์แล้วก็มีสายหลาย ๆ แบบนะ ก็สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ ตัวนี้ก็เวลาจ่ายไฟ output เนี่ยก็จะจ่ายพร้อมกัน สาม ช่องเลยนะครับ คือสามารถ โทษนะครับ เสียบได้พร้อมพร้อมกันเลย สาม อุปกรณ์ แต่ว่ากำลังไฟสูงสุดของมันเนี่ยจะจ่ายอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ หมายความว่า ถ้าเราเสียบอุปกรณ์พร้อมกัน สาม อันอย่างนี้นะครับ มันก็จะแชร์แชร์กันไปนะว่าเครื่องไหนต้องการเท่าไหร่ก็จะแบ่งๆกันไปตามแต่แต่ละเครื่องที่ต้องการนะครับ แต่ว่าจะไม่เกิน สี่สิบห้า วัตต์นะครับ เพราะตัวมันเองจ่ายกำลังไฟได้สูงสุด สี่สิบห้า วัตต์ ซึ่งถือว่าเยอะนะ ในกรณีนี้ก็อาจจะเหมาะกับท่านที่แบบมีโทรศัพท์ สอง เครื่องหรืออะไรอย่างนี้นะ แล้วมันต้องเสียบพร้อมกัน สอง เครื่องนะครับ มันกินไฟเยอะทั้งคู่ แต่ว่าถ้าอย่างเป็น iPhone อ่ะ มันจะกินไฟอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าวัตต์นะครับ เท่ากับว่า จะเป็นแบตเตอรี่ที่เราสามารถชาร์จ iPhone ได้เร็วทั้งคู่เลย นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องแบบอย่าง Android รุ่นใหม่ๆที่ต้องการไฟกำลังสูงๆนะครับ ก็แนะนำว่าเสียบชาร์จช่อง Type C แล้วช่องเดียวดีกว่านะครับ มันก็จะ ได้ประสิทธิภาพความเร็วเต็มระบบของมันนะครับสำหรับ อี สี่สิบห้า ตัวนี้ก็คงไม่มีอะไรนะ แบตสำรองประมาณนี้นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้นะ ก็สามารถติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะ ก็จะได้รับการประกันและการดูแลหลังการขายเช่นเดียวกันทุกท่านนะครับ สบายใจได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ